สวัสดีค่ะ พี่กุ้งพาอะไร <laughs> พี่กุ้งเอาอะไรมาอวดอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พามาดูต้นโพแดงแคระที่บ้านพี่กุ้งนะคะ ตัวนี้เป็นโพแดงแบบแคระนะคะ ต้นจะเล็กเป็นพุ่มเล็กๆค่ะ ไม้แคระคือแคระจริงๆค่ะสำหรับโพแดงตัวนี้นะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นรุ่นที่2แล้วนะคะ ที่พี่กุ้งเลี้ยงคือรุ่นแรกที่เลี้ยงเขาจากพี่กุ้งไปแล้วเขาก็ได้ทิ้งเมล็ดพันธุ์ รุ่นลูกของเขาไว้นะคะ พี่ก็พยายามประคบประหงมนะคะสำหรับโพแดงแคะตัวนี้ นี่ ต้นเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบก็จะเป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องตากแดดนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เลี้ยงแดดจัดไม่ได้นะคะสำหรับส่วนตัวพี่นะ เลี้ยงแดดจัดไม่ได้ มีเมล็ดน่าจะบานในไม่ช้านะคะ วันนี้เขาออกดอกสีเหลืองมาให้เราชมพี่กุ้งก็เลยรีบมาถ่ายเก็บไว้ เพราะว่าดอกของเขาเนี่ย ไม่ได้มีความ คงทนมากนะ คือบานเช้าบ่ายๆหุบละเนี่ย เมื่อเช้าพี่กุ้งอัดไว้แป๊บหนึ่งแล้วแบตหมดก็มาอัดต่อช่วงบ่ายก็อ้าวดอกเหี่ยวไปแล้ว <laughs> ค่ะ พี่กุ้งก็เลยพามาให้ชมแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงสำหรับ ในแบบฉบับของพี่กุ้งเองนะคะ โพแดงแคะเนี่ยก็คือ ต้องการความชื้นนิดนึงนะคะ พี่กุ้งเลี้ยงเขาไว้ในหินฟองน้ำ แล้วก็มีเอามอสแปะไว้ข้างหน้ารักษาความชื้นนิดนึง มอสก็ยังไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ <laughs> นะคะ อันนี้เขามีดอกให้แล้ว แล้วมันตัดกับใบสีแดงเนี่ยพี่แบบ พี่ว่าเขาน่ารักดีนะคะ ตัวนี้ถามว่าจริงๆแล้ว ดูจากข้อมูลเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นไม้ยืนต้นสูงได้ถึง 1-3 เมตร แต่ตัวนี้แคะมากๆเลยนะคะ พี่กุ้งเลี้ยงมา2ปีแล้วค่ะ เนี่ย ได้พุ่มแค่นี้นะคะ อยู่ในหินฟองน้ำอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เขามีความน่ารักคือ ขนาดรูปทรงของเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัด มีพุ่ม แล้วก็ ใบของเขานะคะ มีความอ่อนบาง อ่อนไหวมาก จะเห็นด้านล่างใบจะหงิกๆนิดนึง คือพี่กุ้งลดใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ <laughs> เขาก็มีความอึดความทนอยู่นะคะ คือใส่ปุ๋ยเยอะก็ยังไม่น็อกไป <laughs> ใบก็จะมีหงิกๆบ้างนะคะ ไม่ได้เป็นโรคนะคะ พี่กุ้งจะสังเกตได้ว่าเวลาพี่ให้ปุ๋ยทางใบเยอะเงี้ย เขาก็จะปุ๋ยทางน้ำอะ ลดปุ๋ยน้ำเยอะก็จะเป็นใบหงิกๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เอาโพแคะสีแดงมาให้เพื่อนๆชม ตัวนี้ต้องเลี้ยงไว้ในร่มลำไรนะคะ แล้วก็มีความชื้นเนี่ยค่ะ พี่กุ้งปลูกไว้ในหินฟองน้ำแบบนี้นะ ถ้าใครกำลังจะหามาดูลองวิธีการที่พี่กุ้งเลี้ยงที่บ้านมาดูนะคะ ต้นเขาเล็กมากๆเลย อันนี้2ปีได้จะ3ปีแล้วนะเนี่ย ได้แค่นี้ก็รอดูว่าเขาจะทิ้งเมล็ดพันธุ์หรือขยายพันธุ์ยังไง ตัวนี้พี่กุ้งยังไม่รู้นะคะว่า ขยายพันธุ์แบบไหน แต่อันนี้รู้เลยว่าเป็นเมล็ดจากต้นเก่าเขาปลิวลงมา งอกอยู่ในกระถางนี้ พี่ก็เลยแบบอ่ะได้ พี่ก็ไม่ย้ายกระถางเลยก็ประคบประหงมเข้ามาอยู่ในกระถางหินฟองน้ำ อันนี้พี่กุ้งก็ถ่ายรูปตัวดอกเขาเก็บไว้ด้วยความว่าช่วงนี้นะคะเขาออกมาช่วงหน้าหนาว แล้วก็โดนลมพัดโดนอากาศชื้นๆแห้งๆแบบนี้ก็ดอกก็จะมีความอ่อนไหวนิดนึง พี่ก็เอารูปที่ถ่ายไว้เอามาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ